ตอนนี้งานที่ทำอยู่นะครับก็มีเป็นพิธีกรอยู่2รายการ on air แล้วครับคือรายการพื้นที่ชีวิตทางไทย PBS นะฮะแล้วก็มีเป็นคอลัมนิสต์ของรายการเจาะใจครับโผล่ไปเดือนละครั้งนะฮะเดี๋ยวจะมีรายการใหม่ไปปลายปีนี้ครับผมแล้วนอกจากนั้นก็เขียนหนังสือกะว่าจะทำเล่มใหม่ให้เสร็จประมาณปลายปีหรือว่าต้นปีหน้า แต่ที่ใช้เวลาเยอะสุดช่วงนี้ก็คือเป็นเรื่องทำเพลง ตอนนี้ก็เบรกงานอื่นไปเพื่อที่จะเอาเวลาเต็มที่มาทำเพลงกับเพื่อนๆวงลาโชมอนที่ทำกันมาประมาณ 3-4 ปีแล้วครับ วิธีหาความสุขก็คือการทำงานไปพร้อมๆกันด้วยก็เป็นเรื่องแปลกดีฮะที่สิ่งที่แต่ก่อนเคยทำเพราะอยากทำตอนนี้มันกลายเป็นงานประจำไปหมดแล้วฮะเผอิญ อาจจะโชคดีคือมีโอกาสตรงที่แบบเราทำอะไรเราก็ตั้งใจทำเพราะเราอยากทำเราถือว่าค่าจ้างในตัวก็คือการได้ทำมาแล้วแต่ว่าพอมีคนเห็นว่าทำได้ก็เลยจ้างเราไปทำ ผมแค่รู้สึกว่าถ้าผมเติมเต็มตัวเองผมทำสิ่งที่ผมรักและมีความสุขจริงๆพอเรารู้สึกเติมเต็มปุ๊บมันจะเป็นจุดที่ดึงให้คนอื่นมีความสุขเข้ามาเองรวมถึงบางครั้งมันก็ผ่านไปทางสื่อต่างๆด้วยแล้วโดยเฉพาะเขามีความสุขกับสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาความสุขของชีวิตเหรอฮะ <laughs> ผมก็ อย่างที่เห็นนะจิตไม่ว่างทดลองไปเรื่อยครับ ทำอะไรแล้วอยากทำก็ลองทำไปเลยฮะแล้วก็ อะไรที่ชอบก็เก็บไว้เบื่อเมื่อไหร่ก็ไปเปลี่ยนทำอย่างอื่นแล้วก็ลองไปเรื่อยๆฮะ ถ้าทำแล้วชอบก็ทำต่อไปถ้าทำแล้วไม่ชอบก็เปลี่ยนไปสิ่งใหม่ <laughs> ถ้าเป็นกาแฟคงเหมือน กาแฟที่ ปรุงไม่เหมือนกันสักวันเลยมั้งฮะได้ทำสิ่งใหม่ๆได้ลองสิ่งใหม่ๆได้กินกาแฟรสใหม่ทุกวัน